Da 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็กน้อยดั้มซิ่ง มาเจ้าเมกา JO8C ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว อ๋อเอาหน้าดินไม่เอาดินลูกรังเหรอ โอ้โห ดูวางดิน เยี่ยว ตกใจหมด อ๋อแสดงว่าลูกค้าเขาไม่เอาดินลูกรังเอาแต่หน้าดินนี่นี่ <coughs> เฮ้ย แค่นี้ก็หยอกเนาะ โอ้ โอ้หน้าดินอยู่นี่ลึกอยู่ด้วยนี่ พอดีมาทีมงานมาเอาดินอยู่ในโคกในป่าเลยแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย วาดแขนมาไกลเกิน ขยับแขนเข้าไปก็ได้ มา โอ้ยโอ้ย ซ้ำนี่ก็หยอกเนาะซ้ำนี่ก็ได้ เถ้าแก่เด้เนาะ <laughs> นั่งอยู่ในรถคือคนบ่เต็มนี่แม่ พอดีเอ๊กับเถ้าแก่ก็แกล้งกันเหมือนเด็กเลยแหละ แล้วก็ โอ้ย ดูอ่ะทุกคนอยู่ใกล้ๆแค่เนี้ยก็ โอ้ยจักสิหยอกเฮ็ดหยังเนาะ เนี่ยแค่อยู่ใกล้ๆแค่นี้ก็ยังจะแกล้งอ่ะ พอดีเอ็กยืนอยู่ตรงนี้ก็ เอื้อมสุดมือพอดี สักนี่ก็หยอกเนาะโอ้ เนี่ยฟันก็ใกล้จะหมดแล้วดู อย่าสั่นมุ้งกี่เด้อ บอกว่าอย่าสั่นมุ้งกี่ยังวะ โอ้ยเนาะโอ้ยเถ้าแก่ดิเมื่อกี้เราโดนแกล้งอ่ะ อยู่ใกล้ๆกันแค่เนี้ย ที่เอ็กยืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันแค่เนี้ยก็ยัง เอื้อมมือมาแกล้งเนาะโอ้เถ้าแก่ดินี่แหละไม่ได้เจอกันนานก็อย่างเงี้ย ก็โดนแกล้งอย่างเงี้ยแหละ โอ้โหฝุ่นเต็มหัวเอ็กเลย บอกว่าอย่าเขย่าบุ้งกีอย่าสั่นบุ้งกีใส่ เอื้อมมือมาสุดแขนก็ยังมา เคาะบุ้งกีใส่หัวอีกโอ้ ก็เป็นธรรมดาครับผมเพิ่มสีสันกับทีมงานกับการทำงานของทีมงาน เจอกันไม่ได้อะชอบแกล้งทุกที เจ้าซานี่ก็ ชั่วโมงการทำงานจะเข้า 7,000 ชั่วโมงแล้วครับผม เห็นเถ้าแก่เขาบอกกัน เห็นเถ้าแก่เขาบอกมาว่าจะเข้า 7,000 ชั่วโมงแล้วแสดงว่า ทำงานนี่ไม่จอดไม่พักเลยใช่ไหมนี่ โอ้ ดินลูกรังแดงๆสวยๆเลย เนี่ย ตักดิน สู้จะ เร่งเครื่องทำไมอ่ะจอดเอาดินวางไว้ตรงนั้นจะเร่งเครื่องทำไมโอ้ยเนาะ เอาทำอะไร อาจได้เด้ออัน จระบีอ่ะ โอ้ มุงกีหลวงสุดยอดเลย โอ้ ทำอะไรอ่ะทีนี้เอา โอ้ โอ้ เอา เร่งเครื่องเท่าไหร่เนี่ยทำไมเร็วแท้ โอ้ไม่ใช่เร่ง11เลยบอก โอ้เสียงปั๊มเนี่ย เสียงปั๊มเนี่ยดังสุดยอดเลย ระวังเด้อมอไซค์จอดอยู่นั่นน่ะ จะย้ายมอไซค์หนีแล้ว นี่ก็ น่าจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ครับผมเอาพวกต้นไม้ออกน่าจะทำแบบ ทำทุ่งนาเหมือนตรงนั้นน่ะเหมือนที่เจ้า เจ้าคุณปู่จอดไว้ครับผม น่าจะทำ ตรงนี้เป็นทุ่งนาหมดเลยดูละ เนี่ยก็มีรถไถอีแต๊กจอดอยู่ตรงนี้ อะไร แล้วออกมาทำไมเนี่ย ไม่เอาถักไปทิ้งเหรอ เนี่ย
จะเอาหน้าดินเขาจะเอาหน้าดิน
หน้าดินอะไรมีเศษหญ้าด้วย
ก็เอาหญ้าด้วยไง
<laughs> เอาไปทำไมเอาไปทำไม
ก็เป็นปุ๋ยไงตักได้หน้าดินด้วยได้จุลินทรีย์ด้วย
มีจุลินทรีย์ด้วยเหรอโอ้ยเนาะ สั่งได้ครับผมสั่งได้ทุกอย่างรถคันนี้ อยากได้อะไรสั่งเขาใช่ไหม ถ้าสั่งน้ำปั่นได้ไหม น้ำปั่น
ได้สั่งน้ำปั่นก็ได้
แต่ไปซื้อเอาเอง
เดี๋ยวขุดฝั่งเลย
<laughs>